งานวันนี้ครับรวมแบรนด์เครื่องสำอาง
ค่ะก็สำหรับงานวันนี้นะคะ
ยอด
ก็เป็นงาน HotelDeLuxe นะคะ ซึ่งเราได้รวม หก แบรนด์ชั้นนำระดับสูงจาก L'Oreal นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Y S L Beauty Giorgio Armani Lancome Q Shu Uemura หรือว่า Biotherm มาอยู่ในงานวันนี้ค่ะ
อ่ะปีนี้มาในธีมของ
ก็คอนเซ็ปต์ปีนี้นะคะก็เป็นคอนเซ็ปต์ของ HotelDeLuxe นะคะก็เป็นเหมือนการรวบรวมความสุขเหมือนที่เราไปเช็คอินในโรงแรมนะคะในยุคของ Gatsby ก็จะเป็นเรื่องของความสุขความบันเทิงในเรื่องของ Gatsby มีความ glitter ความ glam สดใสสบายๆ
ปีนี้มีความพิเศษอะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่วันนี้ความพิเศษมีน้องๆมาด้วยแล้วนะคะ
อ่า
แล้วจริงๆเรามีเป็นเรื่องของจอ
ขอบคุณครับ
Interactive นะคะที่เป็น Out of Home ครั้งแรกในประเทศไทยที่เราสามารถที่จะกด emoji icon ขึ้นไปบนบิลบอร์ดได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ของทั้ง
อ่า
หก แบรนด์ซึ่งมันจะนำเสนอในเรื่องของ gift set นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ gift wrapping service กรณีที่เราซื้อแล้วก็สามารถไปฝากเพื่อนๆ ฝากญาติฝากที่บ้านได้ก็จะมีเป็นการห่อของขวัญเป็นพิเศษให้ค่ะ
อ่ะน้องๆบ้างกับการมาร่วมงานในวันนี้ครับ
อ่าครับผมกิจกรรมงาน HotelDeLuxe วันนี้ก็สนุกมากๆเลยครับ ไม่ได้มีแค่แบบพวกเรามา perform road trip กับนี้นะคะ แต่ว่ามีการได้เล่นเกมกับเพื่อนๆด้วย ซึ่งก็แบบเป็นสิ่งที่พวกเราก็ทำกันอยู่แล้วที่บ้าน
ใช่ ชื่นชอบครับชื่นชอบเนาะ
ครับผมแต่ว่าพอได้มาออกกิจกรรมต่อหน้าแฟนๆแล้วได้เล่นเกมอย่างนี้ก็ joy มากๆครับผม
เกียรติมากครับ
ครับผมเป็นวันที่สนุกจริง
เมื่อกี้มีการโชว์บนเวทีด้วยสองเพลง
ๆใช่
โชว์เป็นไงบ้างอัปเดตหน่อย
เอ่อโชว์ก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับถือว่าแฟนๆเขาคอยให้กำลังใจแล้วก็แบบได้ยินเสียงกรี๊ดจากแฟนๆอะไรเงี้ยรู้สึกรู้สึกทำให้เรามีกำลังใจที่จะ perform ต่อ แล้วก็มันก็เป็นไปตามที่พวกเราซ้อมไว้หรือว่า คาดหวังไว้ครับ ก็มันก็ออกมาได้ดีด้วยดีครับผม
ฝากผู้บริหารฝากแล้วกัน
ค่ะยังไงก็ฝากแฟนๆของน้องๆนะคะ
สำหรับ
แล้วก็ฝากแฟนๆของหกผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ทั้งหกแบรนด์นะคะ ถ้ามาชมกันได้นะคะ งานก็จะมีตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะยังไงก็แวะมาช็อปมาชมแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะคะ ก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณต่อนะคะ